กลับมาจับมือกับชัยวัฒน์นาคเอี่ยมครับกัปตันทีมของฝั่งอาร์มี่ยูไนเต็ด
ผู้ตัดสินให้เริ่มเกมครับจาก เอส จี เมืองทองเคลียร์ก่อนนะครับเรตันขยับมาแล้วก็ปั่นโค้งลูกนี้ครับโอ้โหเข้ามือครับฮัสซันซันนี่ ยืนตำแหน่งดีครับ
ปั่นข้ามกำแพงมาได้แล้วก็จริงนะครับแต่ว่าลูกยิงของเคลตันนั้น ยังไม่ได้ทิศทางไปกิน ทางด้านข้างมากพอนะครับไปม้วนกลับมาเสาแรกก็เป็นตำแหน่งที่ฮัสซันนั้นอ่านไว้แต่แรกอยู่แล้วนะครับก็เลยลูกนี้นี่มั่นใจครับโดดรับติดมือไปเลยไม่ต้องปัด
แล้วก็ยิงทันทีลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับเรตันซิลวา
อ่านี่ครับอาร์มี่ถอยลงมาตั้งรับต่ำแล้วไปปล่อยให้เมืองทองเคาะบอลอยู่รอบนอกเคาะไปเคาะมานี่ระยะแถวสองก็อันตรายนะครับเครตันรับบอลจากธีรศิลป์มาอีกทีนึงพอ พลิกหันหน้าเข้าหากรอบประตูได้แล้ว ตัวบล็อกยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับมีช่องให้ลองลุ้นยิงเนี่ยน้ำหนักบอลพุ่งมาน่ากลัวแล้วครับ
กสิเดชแต่งเข้าซ้ายไม่มีมุมยิงคืนมา กีตันกีตันโยกมาสวยทิติพันธ์เปิดยัดเข้าไปต้องโขกทิ้งมาได้ครับ กลับมาที่มาริโอยิงข้ามคานไปเลย
บุกชุดนี้น่ากลัวครับ มากันตามนัดหมดแล้วนะครับธิติพันธ์เปิดจัดเข้ามาอันตรายมากครับแต่ว่าลูกนี้โดนชัยวัฒน์มงดักออกมาได้แล้วจังหวะสุดท้ายมาริโอ กดไม่ลงนะครับมาไปเสยใต้บอลเต็มๆก็เลยทำให้จังหวะจบลูกนี้ก็ยังไม่เข้าเป้าอยู่ดีครับ
ทศวรรษขยับแล้วปั่นมาเสาแรกโอ้ก็โด่งไปอีกครับไม่กดดันนะครับบอล ฟรีคิกจังหวะนี้ของทศวรรษ
ถือว่าเสียของไปเปล่าๆเหมือนกันนะครับฟรีคิกลูกนี้ของทศวรรษ ฤดูกาลนี้ทศวรรษเองก็โชว์หลายๆครั้งนะครับว่าลูกฟรีคิกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธของเจ้าตัวไปด้วยสั้นไปแล้วแต่โอ้
อ้าวแล้วตัดมาโอ้โหได้ประตูครับ
เข้าเลย
อ้าวโหเป็นหนึ่งศูนย์ เอส จีเมืองทองขึ้นนำเดี๋ยวดูภาพช้าครับเกิดอะไรขึ้น โอ้โห อ่าครับอาจจะเป็นฟรีคิกครับลูกนี้มาริโอยูรอฟสกี้หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูชัดๆครับ โอ้โห
น่าจะใช่
นี่น่าจะใช่ครับยืนมาแอคแบบนี้
<laughs> เดินไปไหน
โอ้โห เอาละครับมีสกอร์ครับ
อื ม จังหวะเครตันปัดไปโอ้โหลูกนี้มาริโอเล่น
โอ้
เล่นจังหวะเดียวเลยครับโอ้โหซ้ายพิฆาต อ่าเหมือนจะเปิดแต่ว่าบอลปั่นโค้งย้อยๆไปแล้วไปมุดใส่โอ้โหยัดใส่สามเหลี่ยมเลยครับอ่าเหมือนเอามือไปวางบอลไว้ตรงนั้นเลยมั่นสุดๆครับลูกนี้สุดยอดจริงครับฟรีคิกของมาริโอ
มาแล้วคนที่เสียหายคือฮัสซันซันนี่แหละครับโอ้โห หลังผู้ชมครับกลับมาที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับมาชมฟุตบอลตัดเข้ามาทางแคบ เปิดก็ปิยพลฉลับเอาข้ามมาดึงบอลได้มาโลโดนดึงล้มลงไปพลสินไม่ว่าอะไรครับโอ้โหลูกนี้ ว่าไม่ได้จุดโทษครับเมืองทอง แล้วก็เล่นต่อเลยครับอนุวัฒน์เปิดขึ้นมา
ปาดเข้ามาดึงหลอกแล้วโอ้โหดาวุฒด้วยนะครับเป็นคนที่พรวดเข้าไปแล้วแขนไม่มีมีเกี่ยวมีดึงมาโดนหน่อยนึงครับ
บอลย้อนมาบอตติบอตติไหลนะทะลุช่องมาสวยครับมงคลได้เดียวมงคลกระชากไปมงคลยิงติดบล็อกครับโอ้โหขวางได้เยี่ยมเลยครับ โอ้โหนี่น่าจะเป็นโอยามะที่ขวางเอาไว้ครับแล้วก็บอลไปโดนถึงมือกวินจนได้ดูอีกครั้งหนึ่ง
ดูจังหวะรับขึ้นมาพอดีไม่ล้ำหน้านะครับมีเหลือบมองหน่อยนึงแล้วมาไปช้านิดนึงนะครับง้างนานไปหน่อยครับ ง้างนานไปครับโอ้โหแล้วช่วงเวลาตรงนั้นนี่ไปโดนบล็อกได้ทันเวลาเป๊ะเลยครับโอยามะ ช่วยไว้ได้ทัน
สารัตปั่นเข้าไปเสาสองฮัสซันต้องชกก่อนครับตัดสินใจชกทิ้งไปไปลูกทุ่มครับของเมืองทอง
มันทำท่าจะเลยตัวไปหน่อยก็เอาแบบปลอดภัยไว้ก่อนนะครับชกให้บอลหนีไปไกลๆ ลุ้นตลอดครับ
ซัดทีเดียวเลยครับมงคลบอสติ คืนกลับมาให้อนุวัฒน์อนุวัฒน์ฝากมาใครตวัดโดกขึ้นมาเอาครับบอสติดึงบอลมาสวยกระดกข้ามบอสติยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ว่าเราเป็นบอสติมาเป็นชุดครับ
เออ เด็ดขาดมากครับเล่นลูกนี้นี่งัดบอลข้ามหัวปิยพลก่อนเลยนะครับ วิ่งตัดขึ้นมาจากด้านหลังไม่ล้ำหน้านะครับดูดบอลลงงัดข้ามแล้วจากขวาเข้าซ้ายวอลเล่ได้เลย แต่มันหนีเสาไกลมากไปนิดนึงนะครับติดไซด์ก้อยหน่อยๆ
ยิงไม่ง่ายครับยิงต้องประคองน้ำหนักทิศทางให้พอดีนะครับ เปิดขึ้นมาครับไม่ผ่านสุยาดักไว้ก่อน เถียศิลป์ หยอดขึ้นมาเอาหลุดเลยครับฟรีตันฟรีตันได้เดียวฟรีตันยิงลูกนี้โอ้โหฮัสซันยังมา ยกบอลทิ้งออกมาได้ครับใช้มือช้อนทิ้งมาเลย
โอ้อันตรายครับเฟรตันรอเล่นจังหวะสวนยาวแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วจากธีรศิลป์นะครับโอ้ชิปบอลขึ้นมาให้น้ำหนักดีเพราะว่าให้บอลแบบนี้นี่ตามมาเล่นบอลง่ายหน่อยนะครับ เออเราใช้วิธีหม่งแต่งบอลนำหน้าไปทีนึงเข้าซ้ายไม่มีจังหวะให้เลือกเล่นมากกว่านี้แล้วครับต้องยิงตามน้ำไปเลยก็ถือว่ายังเป็นเหลี่ยมที่ใกล้ตัวฮัสซันอยู่ครับยังเซฟไหว
เปิดโด่งมาแล้วขึ้นสกัดทิ้งมาได้ครับอาทิตย์อีกแล้ว ยิงสวนฉลับลูกนี้เอามาเข้าทางธนากรดีลูกนี้ติดแล้วก็มงซ้ำบอลหลุดเข้าไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหมีแต่ ตีเสมอ เอสซีจีเมืองทองได้ครับ
โอ้โหเนี่ยครับบทมาเป็นชุดครับบทมาเรื่อยๆความพยายามของอาร์มี่มาสำเร็จจนได้ครับโอ้เสียงเชียร์ดังกระหึ่มเลย
อีกครั้งหนึ่ง
โอดมาแล้วบอลตกเข้าธนากรแปรติดเซฟแล้วก็มงเสยโอ้โหน้ำหนักเนี่ยสุดยอดครับลูกนี้ยากมากๆเลยครับมงนี่ มันย้อยตกลงไปตรงนั้นพอดีติดหน้าอกของกวินก่อนนะครับแล้วโอ้โหโขกย้อนมาอีกทีจังหวะโขกเป็นประตูช็อตสองเนี่ยโดนเอาโยมะตามเข้าไปกระแทกศีรษะชนกันนะครับเจ้าตัวโขกเสร็จนี่ยังยังดีใจไม่ไหวยังมึนอยู่เลย โอ้โหแต่แต่น้ำหนักบอลลูกนี้โอ้สุดยอดจริงๆครับมงยากมากแล้วทำได้ดีจริงๆครับธนากรแดงทอง
อือหือเอาครับ สำรองลงมาแล้วทำได้ครับธนากร
เกมรอบที่แล้วรอบแปดทีมสุดท้ายก็เป็นฮีโร่ด้วยครับเป็นคนยิงประตูชัยทีมไปชนะเพื่อนตำรวจในช่วงต่อเวลาพิเศษได้นะครับ ส่วนสถานการณ์ตอนนี้ก็อย่างน้อยๆทำให้ทีมก็มีลุ้นต่อครับอยู่ที่ว่าจะต้องโดน
เสียอีกครั้งหนึ่งย้อนมาสุยา ปั่นเข้ามาครับมาที่เสาสองไปโดนแตะคืนแล้วก็ทิติพันธ์โอ้โหคำคาน
อืมอ่ามาดูป้ายลูกนี้คืนในเพื่อนเนียนมากนะครับเพราะน้ำหนักบอลไม่แรงเกินไปด้วย แต่ว่าจังหวะจบสุดท้าย ก็ยังไม่ใกล้เคียงเท่าไหร่ครับธิติพันธ์ จังหวะยิงเนี่ย ขาหลักขาซ้ายไม่ค่อยดีด้วยครับไปลื่นหน่อยนึงก่อน เป็นบุรีรัมย์ที่ออกนำชัยนาท หนึ่งศูนย์ นะครับ โอ้เวลากำลังจะหมดแล้วนะครับ คู่นั้นอาจจะไม่ต้องยื้อ
เอาโหทำบอลออกไปเองครับลุงศักดิ์ เลยไปทีครับ สิบเดชมาก็สิบเดชยังได้อยู่ ยอดข้ามมาแล้วบอลแรกที่ตันฉลับไม่ตรงกรอบครับโอ้โห แม่ด้วยลูกเตะมุม
โอ้โหยิ้มเสียดายเลยครับเรตัน โอ้ ส่วนประตูนำของบุรีรัมย์เนี่ยได้มาจากอันเดสตูนเดสนะครับโอ้ในขณะที่ช็อตไปเน้นๆของเคลตันลูกนี้นี่โอ้ไปโดนบล็อกไปได้แม่นยำพอดีรุ่งศักดิ์นะครับที่ขวางไม่ได้สำคัญมากไม่งั้นก็ต้องลุ้นเลยว่าฮัสซันจะเซฟไหวหรือเปล่าแต่ว่ายังไม่หมดนะครับ
มาริโอครับจะเปิด มาริโอปั่นเข้ามาลูกนี้บอลเลยมาธีรศิลป์ ดึงบอลไว้ครับเอาครับกลับมาเล่นได้ธีรศิลป์ตัดเข้ามาธีรศิลป์แต่งแล้วยิงลูกนี้เข้าแล้วครับสองประตูต่อหนึ่งครับโอเอสจีเมืองทองครับทำได้ธีรศิลป์แดงดาครับโอ้ ในช่วงทดเวลาเจ็บครับลูกนี้
โอ้โหนี่ครับจากลูกเตะมุมแล้วที่เหลือเป็นโชว์ของธีรศิลป์โอ้โหคุณพ่อเฮครับ โอ้โห โอ้โห
คอแห้งครับ
ใช่ โอ้โหนี่คือคือช็อตลูกเตะมุมเนี่ยข้ามไปที่เสาไกลตรงนั้นไม่มีใครครับธีรศิลป์อยู่คนเดียวแล้วต้องตีวงกลับมาใหม่นี่เป็นมุ้ยโชว์เลยครับโอ้เหลี่ยมลูกนี้แก้สุดยอดครับพาบอลหนีชัยวัฒน์มาแล้วเลาะเลาะเลาะไปเรื่อยๆโอ้โหหักข้อมาลูกนี้คมสุดๆครับ โอ้ยัดมาเบียดเสาแรกเลยน้ำหนักทิศทางเป๊ะหมดครับลูกนี้ โอ้ผ่านบล็อกเข้ามาได้เป็นช่องพื้นที่ตรงนั้นที่เปิดไว้แล้วก็ที่เสาแรกของฮัสซันก็เปิดไว้เยอะไปหน่อยนะครับ
อาจารย์พยายามขยับตามนะลูกนี้แล้วก็มากไปหน่อยครับทางขวามือมีช่องพอครับสำหรับ ลูกยิงลูกนี้ครับของธีรศิลป์แดงดา
โอ้โห เกมนี้ แม่ โอ้ลุ้นสุดๆครับ
โอ้เคลียร์มาได้ ครับชัยวัฒน์ตั้งกันใหม่ทศวรรษอ้าวผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันเลยครับว่า
อืม โอ้
ก็ครบแล้วครับสี่นาที โอ้โห
เป็นช็อตสุดท้ายของเกมจริงๆครับที่ได้ลุ้นประตูกันแล้วก็เป็นประตูตัดสินเกมซะด้วยครับโอ้เป็น เอส ซี จี เมืองทองครับ ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลช้าง เอฟเอคัพได้สำเร็จนะครับวันนี้เบียดชนะอาร์มี่ยูไนเต็ดไปแบบมันแล้วก็ดราม่าสุดๆเลยสองประตูต่อหนึ่งเกมที่เมืองทองนำก่อนนะครับจากฟรีคิกของมาริโอยูรอฟสกี้นาทีสี่สิบเอ็ด จากนั้นครึ่งหลังอาร์มี่ก็บอลบดคืนและได้ประตูตีเสมอจากลูกโหม่งของตัวสำรองครับธนากรแดงทองนาทีที่แปดสิบสามแล้วก็เกมทำท่าว่าเกือบๆจะต้องต่อเวลาพิเศษครับก่อนที่ฮีโร่ของเมืองทองจะเป็นธีรศิลป์แดงดาครับที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัว พาจังหวะเข้าไปยิงประตูชัยได้นาทีที่ เก้าสิบบวกสาม เลยนะครับแล้วก็เป็นประตูให้เมืองทองเข้ารอบชิงชนะเลิศไปด้วยสกอร์นี้ครับ
สโมเบต เอฟ บี รวดเร็วปลอดภัยไร้กังวลการเงินเยี่ยมโปรโมชั่นสูงการันตีความมั่นคงผู้สนับสนุนเวสต์แฮมอย่างเป็นทางการปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่
Sexy girl, get sexy. Get sexy girl, get sexy.